เอ้ยใครยิงมึงอะ
เฮ้ย บ้าป่อน
รอดปะนะ
บอกแตกเลยใครยิงกูมาวะ
เจอแล้วรูหน้าต่างบ้านปอนอะ
มันมีคนยิงมาอีกสองทางอ่ะ
ตรงเนี้ย
โอ้ยคันขา มันเดินขึ้นมานะ
อยู่กำแพงที่เดิมที่กู mark เลย
โอ้โหหมวกกูเหลือยี่สิบไอ้เหี้ย
อ้าวล่วงดิเฮีย โอ้กระตุกจริงว่ะเพื่อน ต้องปิดว่ะกูดูทรงอะไม่ไหว
ปิด
มาแล้ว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 ขึ้นเรือแล้วขึ้นเรือแล้ว
มาแล้วมาแล้วแม็กมาแล้วมาแล้วมาแล้วเต็มตัวอ้าวเอาเพื่อนเพื่อนล่วงแล้วนะ
แอบไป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 ก่อนนะแอบไปก่อนนะ
เออ
เออ
เฮ้ยเยอะขึ้นเหรอวะเนี่ย
ดับ
ไปรอก่อนรอก่อน
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
จะขึ้นเรือจะขึ้นเรือจะขึ้นเรือ ก่อนรอลงน้ำก่อนนะรอลงน้ำก่อนนะ
เออเออเออ
น้ำบอกกูไม่ลง
ให้มัน
ลงแล้ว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 
สมองกูรอแอบอยู่
ตัวเดียว
ตัวเดียวเฮีย
รอเลยรอเลยรอเลย
เอาแม่งเลย รอนั่งเลยนะ
เออรอมันขึ้นเรือ
สวยพอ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 รอเพื่อนมารอเพื่อนมา
เพื่อนเพิ่งเกิดหรือเปล่า
เมืองวงยังไม่เปลี่ยนเลยข้างหน้าก็ได้เพื่อน เฮ้ยฝั่งนู้นยิงมาวะ
ข้างหน้าหมี จอดเลยจอดเลยจอดเลยจอดที่จอดฝาที่จอดทิ้งไม่จอด
เฮียแล้วจอดเลยเพื่อนขวาเลยจอดขวาดิ
เอาไม่จอดนะเปล่า
อ้าวกูไม่รู้กูมั่วเพื่อน
กิ้งไม่จอดให้เกาะบังอ่ะเฮีย
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
อ้าวมึงนอนได้ไง เย้ตายไม่ได้เล่นอีกแล้ว
ไม่กิ้งไม่จอดตรงซากรถ
เออ อ่ะกูล่วง สลับกันสลับกัน ชุบกูด้วย ชุบเออ
ขอเขาตีอย่างเงี้ย
ขอเขาตีมาเออ
<laughs> ทรงนั้นแหละดูทรงอะ ไปะลุยเลยพร้อมแล้ว โฮโลว่ะเฮียอะไร
มันอยู่ท่าเรือใช่ไหม
เฮ้ยเอาแล้ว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 
ออกแล้วไหนวะ
อะไรขี้อะตรงไหนอะ
ไหนอะ
เฮ้ย
ข้ามถนนปะ เออเฮีย
มาเลยครับมาเลยครับ
บอลบอลลงมาเข้าอีกตัวนึง หมด
เอ้าตาย
ได้ไข่ไรแล้วเพื่อน
ทั้งนั้น
ฮ่าฮ่า
เย็ด
เราถ้ามาเดินมาเห็นใช่ปะ
ดูอยู่ เห็นเห็น
เดี๋ยวลงเขานะ
มาแล้ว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 มากูเลยมันเหมือนมันรู้พวกมึงนะวิ่งลงนะตัวหนึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ลงตัวหนึ่ง สวย
สามตัวสามตัวทั้งหมดสามตัว
เออ
อีกตัวหนึ่ง จิมจิมอ้อมสุดแล้วป่ะเพื่อน
ได้อยู่เพื่อน
เหลือตัวท้ายแล้วบอม
เดินเดินเดิน
เชื่อกูดิ เออ
ตัวต้นไม้อะตัวเดียวเห็นปะ
อยู่นี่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  มันลงไปหลังหินลงไปหลังหิน ตามตัวต้นไม้ได้
เออทำเลย
ตามละ มันลงไปหลังหินทางนู้นอะไม่รู้ไปไหนนะ
สี่ตัวมั้ง
โอ้ยใครยิงกูเนี่ย แม็กเกน
โอ้ย
เต็มเลย
แตกแตก
ไหววะ
นั่นนั่น
ต้องถอยลงกันถอยลง
ตีเดียวกันปะเนี่ยเฮียคนละตีปะเนี่ย หน้ากูส่องอ่ะ
กูหนึ่งอ่ะ กูถอยไปแล้วพวกมึงได้ปะ
ได้ดิ
เนี่ยคนละตี
คนละตีคนละตีเลยเลยเลย
ไอดีซีซีเนี่ย ไอดีซีทีเนี่ย
อ้อมซ้ายเลยเพื่อนอ้อมซ้ายเลย ไปไปไปนี่ก่อนนี่ก่อน
มาหน้ากูเพื่อน
โคตรกูต้องการจะหนาวปะ
มาหน้ากู
น้ำที่กูน้ำน้ำที่กู
สวยเพื่อน ตามได้ปะ
ที่เหลืออยู่ไหนไม่รู้นะ
ตัวนะ
เอาเอาเอาเลย
วิ่งโล่งๆตัวนะ
มาไปเลยนะ
เฮ้ยติดเฮียอะไรเนี่ย
ตรงไหนอีกอะ
วิ่งโล่งๆตัวหนึ่งเห็นปะ
เอาเห็นแล้วเห็นแล้ว
น้องยัง
น็อกน็อกแล้วน็อกแล้ว
กูชุบบอมนะกูชุบบอมเล่นไปเล่นไปเล่นตัวเดียวตัวเดียว
เออเออเออ
ตายเลยไม่ใช่หรอ
อ่ะเล่นเลยเล่นเลย
ตัวเดียวอยู่
จะเล่น
อะ
ไหนอะ
ข้างบนบ้านให้
สามสามกูสามสองตัวเหลือตัวเดียว
ตัว อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะ
ตัวเดียว นั่นเอสอาร์ปะ
ตัวนัดเดียวอ่ะตายแล้วหรอ
เดียวตายแล้วกูยิงสเปรย์ไปแล้วล่วงไปแล้วไอ้เหี้ย
ตัวอยู่ไหนวะ
โคตรว่างโคตรไกลอ่ะ
เฮ้ยเจอละ
ตรงไหนน้อง
วิ่ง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 กลางทุ่งเลย
โอเคโอเค
ตัวไอ้จิม
สวย
เฮียเพื่อน
ที่จะมาชาร์จพวกจะมาชาร์จ
ไอ้เหี้ย
กูโปรไอ้สัตว์
กูไอ้เหี้ย
กูโปรเพื่อน
กูเก็บของไอ้บอมกูเดิน
อืมน่าจะเดินมาแล้วล่ะ
มาผมแล้วก็มาผมตัว
เดินแล้วสองตัวเลย
เนี่ยเพื่อน
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วใต้เนินเลยใต้เนินเลย
โอเคโอเค
ได้ยินละได้ยินละ
เฮีย
กูยิงแพ้ตลอดเลยอะไรวะ
เอ้า
เห็นก่อนด้วยไอ้สัตว์
โอ้เฮียแม่งยิงไม่โดน เฮ้ยติดซีโฟเท่านี้ เฮ้ยวิ่ง มันล่วงมันล่วง
กูซ้ำก่อนด้วยมาเลยสัตว์
กูก็ปรับเหมือนเดิมนะไม่ได้ปรับอะไรเลยเว้ย ภาพแบบ กูเห็นแบบรายละเอียดบ้านแบบโคตรดี
เฮ้ย
มาหากูแล้วเพื่อน
นี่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 ตรงนี้เลย ลงมาแล้วเพื่อน
กูค้าง อ้าวไม่ร่วงเหรอ
อยู่ข้างล่างใช่ป่ะพี่
น็อกแล้วจิ้มจิ้มฆ่าเลยฆ่าเลยน็อกแล้วน็อกแล้วแล้วฆ่าเลยสวย
เออไอ้เฮีย เอาละเอาละ กูงงเลยยังไม่ร่วงได้ไง ใครมาหากูอีก
กี่ตัววะพี่
ใจนี่เหมือน หนีได้นะเนี่ยบอมเอาไง
มันมันมันยิงบ้องมันยิงบ้อง
หนีได้นะ ออกซ้ายอ่ะบ้านบังอยู่อ่ะ
ไม่น็อก สามเม็ด
กูแล้วเก็บก่อนนะ
แล้วกูอีกเม็ดหนึ่งอะบอม วิ่งกลับไปนะวิ่งกลับไปวิ่งกลับ
มาเติมเติมอยู่แถวนี้เออสวยเล่นสวยอยู่เราอะ เราออกได้นะเนี่ย
เฮียเข้าไปรวมบ้านเดียวกันนะ น็อกดีเฮียหลังน้ำหลังห้องน้ำ
เอาน้ำน็อกเหรอ
เออ
แต่ยามได้เนี่ย
เนี่ย
ไอ้สัตว์
นี่นี่นี่ โอ้ยยิงไม่โดนมึงยิงใครเพื่อน
เนี่ยกูโดนยิงทางทางบ้านทางบ้านฉลามอ่ะ
เออมึงมีกี่ตัว
สองนัดไล่เฮียไม่น็อกวะ
ได้ตัว
โอ้ยเฮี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 ย เพื่อนมองกูด่วน มาชิดกูแล้วเฮีย เพื่อนช่วยกูด้วย
พี่สวยพี่
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ผมมองให้อยู่
ตรงหินเพื่อนตรงหินตรงหินอือชิดกูแล้ว
เชี่ยกดเปิดไม่ลง
ตรงหินเลย สวยสวยน้อง
เหลือเหลือตัวนึงพี่เหลือตัวนึง
สายจะมานะ
สวยหมดหมดหมด
เหลือสายมั้ง
เหลือซ้ายเหลือซ้ายโทนี้มาเลย
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้วเหลือซ้ายเหลือซ้ายเหลือซ้าย
มาแล้วอยู่ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำนั่นเลยกูอยู่
ตีสามตีสี่อ่ะที่ยิง
ตีวะ
สามมั้ง สามเมื่อกี้สามเนาะ
ผมก็จับแล้วจำชื่อไหม
อ๋อโอเค
สามเมื่อกี้
ลงขวานะ
เจอข้างหน้าน่ะ
ขวาลง
เฮ้ย
เช็คขวาล่างปะ
เช็คเช็คดิ
มีเสียงเลย
หัวเล่นได้ด้วยนะ
แล้วมันตายยังวะ
ตายไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ เฮ้ยวงเหลาคุยเลยเนี่ย
ยังไม่ตายเลยตัวนี้ตาย
ตีสาม
เล่นอะไรอ่ะ
มากเลยใช่ไหม
แต่ลาดลาดไม่ได้เพื่อนไปตีไหม
โอ้อยู่ในควันเต็มเลย
เฮ้ยบ้านนั่งอยู่หน้าหน้าห้องน้ำอ่ะพี่
บ้านไหนน้อง
อ้าว
เนี่ยบ้านมามาขับ
เออเออ
มันได้ยินเสียงยิงไหม ในบ้านมันก็ต้องออก
ใครยิงไอ้หนาวะ
อ่าล่วงเฉย
เฮ้ยบ้านบ้านมันตัวเดียวเลยวะ
เอฟ สี่ เหรอ เอฟสี่
มาสามอ่ะ
เอาไงอะ
เนี่ยตัวเดียวผมเห็นตัวเดียวนะ รถมันอยู่นี่อ่ะ
ยังไงเราก็ต้องปิดมันก่อนเลย เอารถออกอ่ะ
ขับรถแล้ว
กูได้คิวละ
เออตัวเดียว
ไปไหนอะ
โว้ยไม่ใช่คนยิงกู
ขับรถไปรวมกับเพื่อนเปล่า
เออแม็ก
หมวก
เดี๋ยวแม่งกูดูโดนเดี๋ยวโดน
มันไม่โผล่แล้ววะสวยเพื่อน
มาอยู่ในวงปะเนี่ยเฮ้ย
เขาอยู่ในวงอยู่
ปากูบวกไอ้เหี้ยกาอากาศเลย กูยิงแล้วกาอากาศเลยสัตว์
เยส ยิงเฮียไอตัวขวาอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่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 ละ วิ่งนะมันวิ่งมันวิ่ง
แล้ว option ผมไม่มี
จะน็อกเพื่อน
option
เฮ้ยกูยิงไม่โดน อ้าวตาย
กูโดนลาดว่ะ
อ้าวตาย
ไอ้ชั่วเขียวตายโอเพื่อน
ต้องเดิน
เพื่อนตีถ่ายนะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่สักเกี่ยว
ยังอยู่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 
ล่วงล่วงล่วง
น็อกสวย
อยู่นี่อยู่นี่
ผมปั๊มยาน้ำนะ
ตรงนี้นะอยู่หลังไอ้เนี่ย สวย
นี่เหลือซ้ายแล้วปะ
เหลือสองตัวนะเหลือสองตัวนะ
เหลือไกลๆนู่นแหละ
เจอแล้ว
อืมก็เหลือตีซ้ายแล้ว